น้องๆคนไหนนะครับสนใจเผ่า V4 เริ่มต้นที่ 59 บาทเท่านั้นนะครับมีโอกาสได้เผ่า V4 0.3% ก็จะมีเผ่าไซบอร์ก V4 นะครับมีเผ่ามนุษย์ V4 นะครับเผ่ามิง V4 เผ่าสกาย V4 เผ่าเงือก V4 เผ่าคูณ V4 นะครับลิงก์ใต้คลิปครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็มี skill คลิป skill หลุดออกมานั่นเองนะครับสำหรับ skill ของ ผล love ตื่นนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าพี่ก็ไปหาข้อมูลมาให้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ก็เห็นช่องต่างชาติเนี่ยเขารีวิวกันนะครับสำหรับ skill ผล love นะครับผล love ตื่นผลแห่งความรักเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4 skill นะครับมี skill Z skill X skill V นะครับตามนี้นะครับแต่ว่าที่มีมาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับบอกเลยว่าอลังการแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือผลเดิมๆตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็คือที่ยังไม่อัปเดตนะครับก็คือยังไม่ตื่นนะแต่พี่จะเช็คให้ดูนะปึ๊บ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 อ่ะ โอเคเห็นปะนี่ประมาณนี้ครับทีนี้ มันก็มีหลากหลายช่องนะครับในต่างประเทศเนาะพี่ไปเจอมาพี่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะครับเขาก็มารีวิวทางด้านของ skill ตรงนี้แหละนะครับ skill พวก skill ผลตื่นนะครับที่ Awakening แล้วเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นผล love มันเองนะครับก่อนจะไปดูกันเดี๋ยวพี่ขอไปเช็คทางด้านของ NPC ขายผลกันก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมีผลอะไรเปิดขายกันบ้างนะครับก็เหมือนเดิมครับผมผลกิโลมาก่อนเลย นะครับนี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเลื่อนไปดูผลหลักล้านก่อนเฮ้ยผลทรายมาว่ะผลหลักล้านไม่มีนะครับผมผลหลักล้านไม่มีโอเคมาต่อด้วยสุ่มผลปีศาจครับผมเดี๋ยวพี่ขอวิ่งรอบคาเฟ่แล้วกันนะครับส่วนใครที่มีสูตรอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับสูตรอันนี้พี่สูตรพี่เองเลยนะครับวิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบแล้วก็กระโดดหน้าคนสุ่มนะครับ2ทีนะครับแล้วก็ใช้ skill ดาบนะครับ skill ดาบอะไรก็ได้นะครับพี่ขอใช้เป็นดาบตัวนี้แล้วกันนะครับมีอยู่2 skill นะ skill Z แล้วก็ skill X เรียบร้อยนะครับมาทีนี้สุ่มได้เลยดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้ผลอะไรนะครับผมมาปั๊บสุ่มผลปีศาจกดซื้อ ปั๊บ ผลไฟเรียบร้อย ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยนะครับสุ่มโลก2หรือโลก3พี่ก็ได้แต่ผลกากนะครับโอเคไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะปั๊บ โอเคเก็บไม่ได้เดี๋ยวพี่ขอทิ้งให้น้อง2คนนี้เลยนะครับเขาน่าจะมาด้วยกันนั่นน่ะ โอเควางให้เรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็เอาไปได้เลยครับผมโอเคทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่าว่า skill ที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันเดี๋ยวพี่ขอพาไป สอนซื้อเผ่า V4 สุ่มเผ่า V4 ในราคา 59 บาทกันดีกว่าแบบไม่มีเกลือด้วยนะครับใครที่อยากได้เผ่า V4 มาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับอยากสุ่มไก่ตันเผ่า V4 นี่พี่แนะนำเลยลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเขาก็จะมีสุ่มไก่ตันเผ่า V4 ไม่มีเกลือนะครับฟังไม่ผิดนะครับไม่มีเกลือนะครับมีโอกาสได้เผ่า V4 เนี่ยแค่ 0.3% เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เผ่า V4 ในกล่องตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะได้เป็นไก่ตันธรรมดาสุ่มผลตื่นสุ่มดาบนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่มีเกลือแน่นอน 100% นะบอกเลยว่าโคตรคุ้มถ้าใครได้เผ่า V4 ไปนะครับแล้วก็จะมีสุ่มไก่ตันสำหรับคนงบน้อยนะครับ1บาทเท่านั้นมีโอกาสได้แค่ 1%แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากซื้อเผ่าเลยนะครับตอนนี้มีเผ่ามนุษย์ V4 โอ้โหตึงๆนะครับผมขั้นหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งก็คือเขาเขียนไว้การันตีก็คือซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยมีอยู่ทั้งหมด5 ID นะครับสำหรับเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่ามิงมีอยู่63 ID นะครับโคตรเยอะใครที่อยากได้เผ่ามิงตึงๆสามารถมาซื้อได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโมจิตื่นครบทุก skill มีดาบคู่โอเด้งนะครับประมาณนี้เลยส่วนวิธีการซื้อก็ให้เรากดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้แล้วก็กดที่อั่งเปาแล้วก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาเข้ามาติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติจากนั้นก็มาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดซื้อกดสุ่มได้เลยตามใจชอบได้เลยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับการันตีจากช่องพี่ได้เลยเพราะว่าเขามีสมาชิกถึง 72,000 คนนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับน่าจะเยอะในไทยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไปใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องของ การอัปเดตใหม่นะครับสำหรับผล Love นะครับก็มีหลุดออกมาในส่วนทวิตเตอร์นะครับแอดมิน RIP Inda เนี่ยนะครับนี่อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดเลยนะเดี๋ยวพี่ขอ refresh ใหม่ก่อนนะครับอันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดเลยนะครับอ่ะเลื่อนลงมาดูซิว่ามีล่าสุดกว่านี้ไหมไม่มีนะครับอันนี้โพสต์เมื่อ 14 ชั่วโมงที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้พี่ก็อัปเดตไปคลิปหนึ่งละนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะพามาดู skill นะที่หลุดออกมาเห็นต่างชาติเขารีวิวกันพี่ก็ไปหาข้อมูลมาจนเจอนะครับแหล่งที่มาก็คือเป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันนะครับแต่ก่อนไปดูกันนี่พี่พามาดูอัปเดตในส่วนนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นอัปเดตของแอดมินนะครับก่อนหน้านี้เขาอัปเดตรูป โลโก้นะครับโลโก้ใหม่นะเป็นสีชมพูนะน่าจะเป็นผล Love แหละข้างหลังนะครับแต่ว่าสีชมพูแบบนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์ประมาณนั้นนะครับเขาเขียนบอกว่าเดี๋ยวพี่แปลภาษาให้ดูนะตรงนี้จะเขียนบอกว่า ทำงานพิเศษที่ทำด้วยความรักนะครับหวังว่าจะปล่อยเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับเร็วๆนี้จะมานั่นเองแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะครับหรือว่าใครมาแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีทางด้านของโพสต์นี้นะครับเมื่อวันที่4นะครับเป็น reload ตรงนี้นะครับเหมือนแบบว่า Reload ตรงนี้เหมือนเร็วๆนี้จะมีการ rework สำหรับดาบนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย rework fruit rework ผลปีศาจมาแล้วนะครับแล้วก็ การต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับก็ rework มาแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ที่ reload ก็คือจะเป็นทางด้านของดาบนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ โพสล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของผล love นะครับมีนกด้วยโอ้โห โคตรสุดนะครับผมมีนกตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยคือกดใช้ skill แต่ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะในส่วนนี้พี่ก็อธิบายในส่วน คลิปเมื่อเช้าไปละนะครับเช้าตรงเที่ยงเนาะทีนี้มาเรามาดู skill ที่หลุดออกมากันดีกว่านะครับที่หลุดมาในช่อง YouTube นี่เลยนะครับ PRO0 DOGE 22นะครับผมอ่านว่า O Dog หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นเลข0มันไม่ใช่ตัว O นะครับสำหรับชื่อช่องตรงนี้ผู้ติดตาม340 คนนะครับนี่แหละที่ ต่างชาติเขารีวิวกันเดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยนะครับอันนี้ skill แรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่เป็น skill แบบนี้ เป็นเหมือนสะเก็ดหัวใจนะครับนี่แต่เป็นสีชมพูแล้วก็ skill นี้เป็น ถ้าเป็น skill เหมือนผลแสงพี่ว่าน่าจะ work นะแบบพุ่งปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะมีหัวใจออกมาประมาณนี้โหโคตรเท่อะเป็นไงเท่ปะแล้วก็อันนี้เป็นสะเก็ดแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบ ยังไงดีอ่ะเนี่ยเป็นหัวใจแล้วก็จะมีแบบเลเซอร์ออกมานะครับอันนี้เป็นเหมือน ยังไงวะหมุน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 แล้วก็มีหัวใจสะเก็ดหัวใจออกมานะครับโหโคตรเท่อะดูดิ นะครับไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือพี่เห็นเขารีวิวในช่องนอกเนาะก็เลยแบบหาข้อมูลมาจนเจอช่องเขานะครับผมเนี่ยแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้เป็นเหมือนเอฟเฟกต์อะไรนี่ปุ๊บ อ่ะเหมือนสะเก็ดดาวเลยอ่ะดูดิปุ๊บปั๊บนี่แล้วก็มีฟองสีชมพูออกมานะครับแล้วก็สุดท้ายนี่โคตรเท่ นะครับ skill นี้เหมือนแบบว่า ไม่รู้ skill อะไรนะครับพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสวยนะครับนี่ประมาณนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทุก skill เลยนะครับมีอะไรอีกแล้วก็นี้คืออะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหโคตรเท่ ประมาณนี้นะครับให้ดูใหม่ ดูใหม่มีอะไรบ้างแรก ปั๊บแล้วก็สองเป็นอันนี้ โอ้เท่จัดนี่เป็นไง แล้วก็มีเลเซอร์ตรงนี้ ปั๊บเท่ๆเลยครับผมปุ๊บนี่แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีนี่หมุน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 โอเคแล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีสเก็ต เป็นแสงนีออนแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้ คร่าวๆนะครับผมโหโคตรเท่นะครับโคตรเท่แล้วก็มีอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ โอ้โหเท่จัดๆนะครับก็ อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ skill ที่หลุดออกมานะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับผมเพราะว่า อันนี้ก็มีคลิป จากช่อง YouTube มานั่นเองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับผล love นะครับไม่แน่ใจว่าจะตื่นหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็น rework ใหม่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปในอัปเดตเร็วๆนี้นั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้ากันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ